Oh, here, oh, here.
นั้นมีชื่อจริงว่าโจเซฟ ตอนแรกนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากที่ครอบครัวของโจเซฟอพยพจากฝรั่งเศสมายังประเทศอังกฤษ โจเซฟในวัยเด็กก็ได้สูญเสียพี่น้องฝาแฝดของตัวเองไป ทำให้เขาหมกมุ่นอยู่กับการวาดภาพเป็นอย่างมาก เวลาล่วงเลยผ่านไปปีแล้วปีเล่า โจเซฟยังคงใช้พู่กันของเขา วาดภาพของตัวเองที่เติบโตขึ้น เพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องฝาแฝดที่เสียไป ให้เหมือนกับว่าเขาไม่เคยจากกันไปไหน แต่ไม่นานเขาก็เริ่มได้รับรู้แล้วว่า ภาพวาดที่เขาวาดนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่ไม่มีค่าอะไรเลย มันไม่มีทางที่ภาพวาดของเขาจะมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ อย่างที่เขาต้องการได้